วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆครับไปเกิดขึ้นกับตม.ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับรวมตัวกันครับใช้เวลาว่างทำหน้ากากเฟสชิลด์ฮะและอุปกรณ์ที่ใช้ฮะก็หาได้ง่ายๆฮะตามวัสดุสำนักงาน
ค่ะ เออ โอ้โฮ ใช่แล้วค่ะ
หน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันครับ ไปกันที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนนทบุรีครับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับมีการจัดทำหน้ากากเฟสชิลด์ครับเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานไว้ใช้ในการป้องกันลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสลดความเสี่ยงอีกด้วยทั้งคนที่มาติดต่อรวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งขั้นตอนในการทำหน้ากากเฟสชิลด์ก็ไม่ยุ่งยากเลยครับอุปกรณ์นะฮะก็หาได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือว่าตามสำนักงานนะถ้าไม่ได้ใช้นะก็หยิบมาใช้ได้นะฮะเช่นฟองน้ำนี่หยิบมาใช้ไม่ได้เพราะใช้ล้างจานควรไปซื้อใหม่นะฮะ
อืมโอ้ ขอยืมนิดหนึ่ง <chuckles> ค่ะ
มีแผ่นพลาสติกนะฮะมีกาวสองหน้าแบบหนามียางยืดมีสติกเกอร์ครับเมื่อได้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนแรกครับตัดฟองน้ำครับความยาวประมาณสัก1ไม้บรรทัดก็คือ1ฟุตนี่นะครับนี่ตัดแบบนี้นะครับ
อานี่ไง ค่ะ
ติดกาวสองหน้าที่ฟองน้ำครับ
อืม
ติดไปแล้วนี่นะครับตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับ
ค่ะ
จากนั้นครับนำแผ่นพลาสติกใสครับติดตามแนวกาวสองหน้านี่
อืม
ติดเสร็จแบบนี้ครับก็ใช้แม็กฮะแม็กไปที่แผ่นพลาสติกแผ่นใสแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาสวมกับหัวฮะ นี่ฮะแผ่นพลาสติกใสฮะหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
อ๋อ เออ
ง่ายๆเลยฮะตอนที่เราสมัยก่อนตอนเรียนหนังสือ
รายงานเปล่า <chuckles>
อะไรนะโปรเจคเตอร์ป่ะใช่ไหม
อ๋อโพรเจกเตอร์โอ้โฮ
ใช่ไหม
อ๋อรุ่นโวมากเลยนะพี่แบงค์โอ้โฮ
ใช่ไหม ซื้อมาแล้วก็เป็นเมจิกสีอะไรอย่างเงี้ย
อาๆไว้เขียน
แต่
เวลาสอนคุณครูสอนใช่ไหม
ถ้าไปบอกคุณครูก็จะแบบเวลาแบบอธิบายหน้าห้องอย่างเงี้ยฮะมีแผ่นไซแบบนี้นะโปรเจคเตอร์แบบนี้นะฮะก็คือก็ได้ปุ๊บอุปกรณ์พบนะฮะก็ติดแบบนี้สวมไปเลยครับที่ศีรษะเป็นไงครับน้องเอ๋ยฮะ
อา ค่ะ อ๋อโอ้โฮง่ายนิดเดียวเอง
ง่ายนิดเดียวฮะแล้วก็ face shield แล้วก็ shield สมชื่อด้วยนะฮะทำง่ายแถมราคาก็ถูกอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายด้วย
อืม
จริงๆในสำนักงานมีเยอะนะฮะไม่ต้องไปซื้อข้างนอกหรอกฮะ
โอ้โฮเพียบเลยอุปกรณ์พวกเนี้ย
ถ้ายังไม่ได้ใช้ก็มานี่ก่อนนะมาประยุกต์ใช้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองครับบอกแบบนี้ฮะต้องใส่เฟสชิลด์ทุกครั้งเพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีความเสี่ยงสูงทำงานใกล้ชิดประชาชนและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไงเพราะบางครั้งเนี่ยชาวต่างชาติต้องมาติดต่อใช่ไหมกับตำรวจตรวจค่นเข้าเมืองเนี่ยมาขอรับบริการก็ดีมาสอบถามนู่นนั่นนู่นนี่นะฮะก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับทางเจ้าหน้าที่รวมทั้งนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มาติดต่อได้อีกด้วยนะครับ
อืม ใช ค่ะ
ซึ่งนับว่าเป็นนโยบายที่ดีครับของผู้บัญชาการสตม.ครับและเป็นการ ป้อมปราการอีกด่านหนึ่งป้องกันเจ้าหน้าที่
เออ ค่ะ
ตรวจคนเข้าเมืองให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิด -19 และสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พูดมาเลยไม่ต้องกลัวฮะถ้าใส่เฟสชิลด์แล้วน้ำลายก็
ใช่ คือป้องกันอีกชั้นหนึ่งอะนอกจากใส่หน้ากากอนามัย
<laughs> ใช่ฮะ
ต้องบอกแม่เอ่ยเมื่อวาน
นี่ไง จริงไหมฮะ
ตามเทรนด์มากๆค่ะนั่งตัดเนี่ยบอกจะทำให้โรงพยาบาลแถวบ้าน
โอ้โหสาธุด้วยฮะเนี่ยโ
แต่ว่า 1วันทำได้5อัน
อ้ยก็ยังดีนะ
<laughs> แต่ก็ยังโอเค
จริงๆต้องทำได้เยอะกว่านี้เพราะว่าลูกสาวคงไม่ช่วยทำอ่ะพี่ว่านะ
ใช่ ก็ ให้แกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไงเราก็ไม่อยากไปแย่งงานเขา
นี่ถ้าน้องเอ๋ยช่วยทำนะคุณแม่ขนาดคุณแม่อายุมากขนาดนี้ยังได้5นะถ้าลูกสาวด้วยเนี่ยบวกอีก5นะเป็น 10 นะ
เออ นอกจากไม่ช่วยเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวเอยจะกลับบ้านไปขโมยมาให้พี่แบงค์ดูเข้ารายการด้วยนะคะ
ดีฮะดีฮะเดี๋ยววันจันทร์เอามาเอาวันมาโชว์หน่อย
ใช่แล้วค่ะ
นี่ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ